สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดเราก็จะเก็บข้าวของ น้องขึ้นเทิงเลยเจ้าส่ง
ส่งเครื่องมือ
อืม ส่งเครื่องมือ อันนี้เจ้าน้องคอยจะสอดเอาไว้นี่นะขอตัวนี้นะ ดูนี่นะ
มันไม่ต้องใคร
เอาข้องคอยบอก
เออ
บอก
ไม่ใช่ของเขา
เออข่อยก็ว่าของข่อยแล้วข่อยเอามามือหันพัวข่อยก็ว่าของเจ้า
ปันจะมาปันจะ
บ่ไม่ต้องใคร
เออ
ของใครบ่มีคมฉันดอก
ปันริงจะเบะ
ของใครไม่คมขนาดนั้นหรอก
บายของเราไม่ใช่เหรอ
ของเจ้านั่นแหละ ของใครไม่มีคมขนาดนั้นหรอก ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเนี่ยไปก่อนเครื่องมือดีๆเนี่ย
เอาชูไอฮะ
เออดู
เอาชูตัวนะเฟยก็ในก็นี่เฟยเกียร์ในเกียร์นี่ นะ แบดเดย์
เดี๋ยวดิ
คุณน้ำเด้ออย่าลืมถอดเด้อคุณคุณบอกเขาช้า
เออเดี๋ยวเขาถอดให้ อันนี้ เดี๋ยวถอดออกของ
ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวก็ได้ถุงเดือนได้สองนั่นอีกอันนี้นี่ หมดแล้วล่ะ
อ่า
อันนี้ครับก็
อ่าสเปรย์
ก็ครับผมสเปรย์ผมมีแล้วสเปรย์หมดแล้ว
อ่าสเปรย์
ผู้เล่นในสีกันแล้ว
ตีพนามัยค่ะเออมาให้แหละสี
เออ อ่านี่ได้อีกตัวหนึ่ง
แม่แล้วก็ถอดอันนั้นมาคุณถอด มาทางปลั๊กทางยาง
เออ
มา
เขาเป็นด้วยอ่ะเขาก็เป็น
บายเอาจูนะ เฮียจูแล้วก็โอ้ย นี่ จูนะ
อยู่โดนั่นนะ
ที่ ที่ซาร์ล่ะ ไปที่
ได้ดูอันนี้
ที่โดงเหรอ ภารกิจเก็บข้าวของ คืนนี้ก็นอนล็อกประตูได้แล้วนะโน
สบายแล้ว
ง อยากล็อกข้างนอกก็หากุญแจล็อกได้เลย คักปานยังบัด
เอาไปยังเนาะ
กลางคืนก็เปิดเอาไว้บ้านสไลด์ก็เปิดไว้นั้นก็ได้ไม่มีไผไอ้นี่ดอก
โอ้ยไปไหนลงเขา
<laughs>
เนี่ยเออก็เปิดไว้
แมน
ถ้าล้มทน ล้มทนก็ปิด
ภารกิจเก็บข้าวของ เดินทางกลับไปเบิ่งอันนี้เขาเจ้าของได้
อันนี้
นี่แหละ
อ้าวนี่นี่นี่อย่าลืมนี่ ลากไปนี่เขาตัดให้แล้วนะ นี่ต้นขนุนนะ
ขนุนหนัง
อืม
ขนุนหนัง
อืม เอาไว้เห็ดฟืน
พื้นตัวนี้
ให้ปะนง ต้นขนุนไปเก็บ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ